ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ແມ່น้องปานมาอยู่ที่เฮือนน้องแพนเค้กนะทุกคนมากิน นี่ก็คือ <laughs> อย่างที่คันที่ว่าไปจุ่มกับแม่เนาะทุกคน เพราะว่าเฮาเฮ็ดอันต้มใส่หม้อบัดเดียวนะ ปรุงบัดเดียวแล้วก็เอามากินเลยเนาะ เพราะว่า
มัน
จะบ่ได้ใส่นั้นหลายเนาะทุกคน บ่ได้ใส่ความอันนั้นปานใดเนาะ
ແບບກິນງ່າຍໆ ສະບາຍໆ ແບບ
ກິນນ້ຳຫັ້ນແດ່ລູກ ນີ້ໆ
ເຮັດແບບພື້ນບ້ານເລີຍເນາະ ເອົາແບບງ່າຍໆ ກິນງ່າຍໆ ຕົ້ມບັດດຽວ ປຸງບັດດຽວ ແລ້ວກໍເອົາມາຖອກໃສ່ຖ້วยໃຫຍ່
ກິນນ້ຳລະ
ກິນນ້ຳລະ ຢູ່ພຸ້ນ ເຮືອນຄົວພຸ້ນ. ອັນນີ້ຄືປະໂທຄືຖ້ວຍ ຄືຊື້ຫວາ ນີ້ມີຫວາ.
ມາເດີ ມາກິນນຳກັນເດີ.
ມັນຈະແຊບ.
ເອົາ ນະ ເອົານ້ຳກິນນະ.
ເອົາເປົ່າແຕ່ ເອົາ ລູກບໍ່ກິນ ລູກຊິກິນຫຍັງ? ເມືອເຮືອນຊິກິນກັບຫຍັງ? ຈານປິດຈານปี้ບໍ່?
ແຊບເດ້ ເສັ້ນອອກດັງບໍ່?
ເປັນຜັກ
ຈົນຕົກທີ່ຕີນເລີຍ. ເອົາຕົ້ນນີ້ເອົາໄປ
ຄືແບບທາງຂາກິນມີນຳມີພໍແລ້ວມີ
ກິນບໍ່ລູກ? ໄດ້ບໍ່ປ້າ?
ຄົນ
ເອົາໄວ້ໃຫ້ເຂົາ.
ບໍ່ວາງໃຫ້ເຈົ້າຫວາ?
ມາເດີທຸກຄົນເດີ ຕອນນີ້ກຳລັງຈະລຸຍ.
ເອົາໄໝລູກ? ໄອ້
ມື້ນີ້ອັນໄປເຮັດວຽກຢູ່ເຮືອນແມ່น้องปานมาเนาะ ກໍຄິດວ່າຈະພານ້ອງໆໄປກິນອັນນັ້ນຢູ່ນອກເນາະ ໄປກິນໄອສະຄຣີມເນາະ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ໄປ ກໍເລີຍວ່າມາອັນ ມື້ນີ້ກໍເລີຍມາເຮັດກິນຢູ່ເຮືອນນ້ອງແພນເຄ້ກ ເອົາຕຽມເຄື່ອງຕຽມອີ່ຫຍັງມາ ແລ້ວກໍມາເຮັດຈຸ່ມເນາະ ຕົ້ມ
ບໍ່ແມ່ນ ອັນນີ້ນະ ເຮືອນເຈົ້າມັນໄດ້ຕົວນີ້ນະ ຕົວແນວກັນ
ຊື້ໃຫ້ປານແມ່
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້
ໂອ້
ເອົາເລີຍ
ໂອ້ ກິນບໍ່ໝົດແທ້ວ່ານີ້.
ເອົາໃຫ້ກິນໃຫ້ໝົດ.
ນີ້ທຸກຄົນ ມີແກງໜໍ່ແດ່ ໂອ້ ມີແກງແມ່ວ່າ
ເອົາເຈົ້າອັນນີ້ເທໄປເລີຍ.
ບ່ວງເດ້
ບ່ວງ ບ່ວງ.
ເອົາ ອັນນີ້ແຈ່ວອັນນັ້ນເພິ່ນບອກເຄ້ກ ແຈ່ວຕົວນີ້ກໍແຊບເດີ.
ມັນ
ແຈ່ວອັນນັ້ນເນາະ
ແຈ່ວລູກຊີ້ນ.
ອັນແຈ່ວອັນນັ້ນ ຈີນນະ ແຈ່ວຈີນ.
ແຈ່ວຍຳຈີນ.
ແຊບກວ່າແຈ່ວ.
ລູກເອີຍ ນ້ຳແລ້ວກໍກິນພ້ອມ.
ເອີ ອາຫານແລງທຸກຄົນ.
ຍຳມັນແມ່ນ
ບໍ່ແລ
ແຊບສຸດ
ປິ່ນນັ້ນຄືກອງເນາະ.
ใส่ผักขะแยะบ่
นั่นแหละ
แกงนอกผักขะแยะสุดยอดเลย
ถามกินนั่ง
มืออย่างเนาะ
อย่างก็มีกระบอกเค้กเอาเฮ้ย
เอาเสียงลงแด้ แล้วให้คลิปน้องอย่างหู เอาเสียงลง เสียงลงรถ
มาไล่ได้ว่า
ทำนี่ อ๋อมัน บ่แม่นขี้เด็กแหละ
เอาขี้เหล็กมาจะใส่
นั่ง
โอ้ มาห้องขี้เล็ก
<laughs> ขี้เหล็กขี้ช้าง
แซ่บ
กินได้กับ
หมดประจาน
น้องเบิดน้อยเดียวน้องเจ็บหัวเลย
ฮะ กินนี่ก็เจ็บหัว
เขากินเขาเจ็บหัวน่ะเขาเจ็บหัวมันจะมือเจ็บอันนี้คือ
โอ้กินแล้วเจ็บหัวหากันไม่ยินนี่เด้อ
อันนี้หนาใช่อันนี้ยาก
มันมากินมากๆซื่อๆแล้วมันคิว
อาหารจีน
แค่มันช่วยน้องกับเจ็บ
คนจีนกินมากินมากเอานี่แหละใส่
มันแดดฮอนอยู่เนี่ย
เมื่อเขากินเนี่ยไอ้จอกจอกจอก
เผ็ดแต่แบบจุดจัดจัดจุดจัดจัด
ฟังได้แต่อัน
อันฟัง
ขับรถ
อันฟังนี่ฟังก็น้ำลายไหลหมดแล้ว เอาน้ำไปหน่อยก่อน
เบิ่งตอนนั้น10 โมง9 โมง10 โมง
อยากกินข้าว
ตอนนั้นยังไม่ได้เฮ็ดหยัง ประมาณ11 โมงก็ลงเห็นเนาะ
แม่น
ประมาณ11 โมงนี่แหละขึ้นจากโมงบัดนี้1 โมง
1 โมงปลาย2 โมงยัง
1 โมงปลาย
แม่เอ๋ย มันเมาแดดมันก็พอแห้งนะมันแดด
อัน
มา
เพิ่นลงเพิ่นเฮ็ดเวียกแต่เช้าจุดเองเที่ยงจึงลง
พอดีลงไปพอดีเด้ถอดกระเป๋าหนึ่งพอดีไอซิดขึ้น
พอดีไปแบกจักเลย เข้าเซอร์
ตาเงินตุกุหัว
เบิ่งเป็นไว้นี่ละ
นี่เป็นคนที่สอง
น่ะบอกน้ำลูกอ่ะ
เอา
เอาไม่เรียน เอาไว้
ใส่แบบบ่สุภาพเราเบิ่ง
อีแบบนี้จังแซ่บ
กินแบบพวกแบบอาหารจีนแบบคนจีนกิน
แต่ถ้าเป็นคนลาว
สมัคร
คนลาวแท้ๆนี่นะแต่ดึกดำบรรพ์ผู้เฒ่าผู้แก่เห็นคันถ้าเห็นเอาเฮ็ดแบบนี้โอ้ยเพิ่นบ่สุภาพเลย บ่เป็นคุณสตรี
เอาน้ำซีอิ๊วให้แน่ เสียงแหบเลย น้ำซีอิ๊ว
แต่ว่าใส่นั้นแซ่บกว่านี้นะ
เอาใส่ทั้งสองเลย
ใช้ทั้งสองเลย
เขาก็ทำกล่องมาบอกกินอ่ะ มันบ่ใช่สิเฮ็ดดาวจ้ะ มื้อนั้นกะคือแค้วมื้อนั้นกะ
คือว่ากินข้าวห้ามล้างกง ต้องซื้อต้ม
สดเอาไว้
สดเอาไว้คือหยัง
นี่
เจ๊จ้า
บัดเมื่อยมาก็เอซี่ได้บัดนี้
ซอกใน บ่มีแล้วเนาะ
หน่อนี่หน่อมาแต่ทางใดก็หน่อใหญ่
อันนี้ซีอิ๊วขาวอะ
ซีอิ๊วดำ
โอ้ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วก็แนวนั้นแหละบ่
มีอันแม่ค้าคนหนึ่งถามว่าเป็นเด้อ อันสะอิ๋วนี่นะ เพิ่นจึงฮ้องว่าซีอิ๊วขาวย้อนเด้อ สะอิ๋วมันเป็นสีดำอยู่ล่ะ แต่เพิ่นว่าอันสะอิ๋วหั่นนะ เขาถามว่าเป็นอันเด้อ สะอิ๋วหั่นจั่งว่าเป็นสีขาว เออ ชื่อว่าสะอิ๋วขาว
ตอบบ่ได้คือกัน
เขาตอบบ่ได้
ซีอิ๊ว ซีอิ๊วมีแต่สีแนวนี้เหรอวะ ซีอิ๊ว
เห็นแต่น้ำมัน น้ำส้มเลย
ซองอันแม่ค้าตาใครถืกนะ มาลงถาม ถามประคำอัน
คำฮัก
คำฮักนี่
เป็นอันเด้อลูก เป็นอันเด้อ
ถามว่าเป็นสะอิ๋วนั่นแหละ ที่เป็นสะอิ๋วจึงอันฮ้องว่าซีอิ๊วขาว
ก็งงแล้วแหละ
เออ บ่มีผู้ใดตอบได้ ถ้าผู้ใดตอบได้ได้ 500,000 ซีอิ๊วนะ เต็มได้บาท ซีอิ๊ว ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วดำเด้
ว่าแต่เรื่องซีอิ๊ว
บ่แม่นซีอิ๊วขาวเด้ ซีอิ๊วขาวนี่มัน
ลงไปลงมาดำเจอเค็มจ้อย
มันสิบ่ มันสิบ่เค็ม เอามาเขี่ยดิบาด
ดอกซีนหมูตีในป้ายบักอันการในเซอร์
ขออนุญาต
บัดกำ
แม่ กินไม่ได้ กินได้กัน
เอาบ่วงลงมา
บ่เอา
เดี๋ยวจ้ำเอา
บ่เอาค่ะ
แซ่บอยู่แน่นอน
แจ่วมื้อเช้า
กลิ่นหอมผักขะแยง
แกงนอนเลยจ้ะ
แกงนอเด้อลูก แกงนอเด้อ
นออีเคียกับมันมา
โคนมีตาสีแผง โคนสีแผง
นอต้นหอมมา
นออันนั้น
น้อยตาสีแผงคู่นะ นอเฮานะ
เอ้า เอาเว้ย
โคนเพิ่นเช้า
มาไว้
อยากกินอยู่หรือเปล่านั่นเด้อ ส่วนมะกล้วยเฮาแน่ นอแน่ นอข่าแน่
ไปเอาจากเทื่อ
เออ ป้อมได้กินแล้วไปเอาเด้อ
ป้อมมีแล้ว
อยากกินวอเดอร์นิ่งเด้อ มีแล้วนอข่า
มีแล้ว อุตสา
มีแล้วมะกล้วย
มีแล้ว
มีบ่ทันมีผักกุดงอกหมด เอา
มันจะเก็บมาแล้ว
ไอ้นิ่ง แต่ แม่นอยู่ ตัวนั้นจุกเอ้ยนิ่ง เอ้ยไผ่น่ะ แล้วเอาเลย ไอ้นิ่งหมวกกันน็อกน่ะ แล้วตบหัวกันละ เพื่อแพ้น่ะ กินน้ำมันน่ะ
กินเขาเอ้ยรถเอลี่อันนี้
ลูกแค่นี้น่ะ
อันอ่อมขี้เหล็กนะ คิดเห็นตอนมีอันไข่มดแดง
ลิ้นอันหมวกกันน็อกตบเฮาจนจื้อ ผู้เดิมมือหนัก ผู้เดิมมือเบาใช่ไหม อีลี่มันมือหนักๆ หน่อยนึง
มันตีแล้วไม่ซื้ออยู่ก็อีมันตบแล้ว
เฮ็ดคือแบบบ่ฮู้หยังเลยนะ
เล่นเกมหมวกกันน็อกกันเด้อ
อยู่เพื่อนเพิ่นก็ยังห่วง
กินกันจ้ะ กินน้ำก็
แต่นี่เป็นกุลสตรีเนาะ คันเข้า
อ่ะ เขาเลือกทุกมือ
เนี่ย
นี่จะน่าอีเมค่ะที่
บ้าอะไรที่ดูได้ยิ้ม
มันมาเห็นแต่หน้าแม่เครื่องเรื่องเก้
ตาไอ้นิ่งจนมึงแม่ ตาไอ้นิ่งเหมือนผีปอบ
ผีปอบมันเขาว่าตาเรืองแสง
ตาเรืองแสง
บ่มีเว้า
ตาเรืองแสงเขาเรียกว่าตาเลนตา อันนี้มันถามว่าตาเป็นอย่างคือเรืองแสง ใส่เลนตา คอนแทค
ใส่คอนแทคเรืองแสง
แบตสิหมดแล้ว 10 ฮอด 10 ละ
หมดไว้
หมด
ยายแหละน้องเบิ่งซะ
เนี่ยใส่ซากมาเนี่ยเขาซากค่ะประกอบ
เบิ่งสิเอ็ดมา
ปลาลูกก็กินว่ะ ยกเอาข้าวมาเลยนะ
เออ
พอแล้ว
เดี๋ยว
เมื่อวานนี้ตื่นอิงฟ้าตด
ฮะ
เมื่อวานนี้ตื่นอิงฟ้าตด
ยังไงวะ
นอนอยู่ดีแล้วตื่นมัน
มันก็ตื่น
แพง แพงกว่านั้นนะ
มากินแกงน่อง
ระดับพลุงเลยอะ แต่ยาวเลยอีกนะ
เลี้ยงวัวอย่าตื่น
นอนอยู่ดีก็ยังตื่นเลย
เปล่า กินข้าวก็อยากเบิ่งนะ
ไปกินข้าวแล้วใส่ค่ะ
เมื่อวานนี้มันบ่อยู่เฮือนเมื่อคืนนี้
ไปใส่เลย
ไปนอนดู
เอาแซลมอนเค้กไป ใส่ไหม มอน
แม่
เอานะ
กินแม่
กินหยังก็บ่กิน
กินไหม
กินไหม
เลมอนนะ โอ้ย อย่าไปเด้ อันนั้นนะมันเผ็ดเด้ ไปเอามัน
กินหยังก็บ่กิน กินหยังก็
สองคนนั้นปานเด็กน้อย
กินไหม เอา เอา
กินไหมแม่
ผู้หนึ่งละแอวลอย ผู้หนึ่งละแอวเค็ง
แล้วป้อมให้แอวลอยค่ะ
ผู้สาวแอวลอย
พักๆ อยู่
แอวเฮ็ดให้มัน
แอวกิ้วแมงขนุน
ลายเสืออีกได้นะ ง่ายนะ
ลายเสือโคร่ง
ลอย ลอยบ่แม่นอันธรรมดาเลย พอลอยแล้วยังเป็นพักๆ อยู่อีกได้
หาได้ค่ะ
อู้อู้ ตอน
โอ้ย อย่าสุคิดอยากลดน้ำหนักเด้อ กินข้าวมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ก็หาได้แต่ส่ำนี้
บ่กินข้าวแม่ตอนยังน้อย มันเป็นเลยว่าบ่กินข้าวค่ะว่า
ท้อนสะสม อันข้าวจังเม็ดหมดเท่าใด
บ่กินข้าวก็หายคือบ่บ่อนนั่นแหละ
ก็ยังบ่ตุ้ยบ่ผีได้แต่ส่ำนี้ สมมันแท้นี่ รุ่นกระฟุ้ยก็ยังว่าน้อย คันเทียบแล้วทอนมัน
แล้วอันนั้นใหญ่มาเนาะ ว่ากินหลายหยังข้าวเปลือง ตอนยังน้อยกินแม่แอบ่ต้องเบิ่งลูกคนอื่น แม่กินข้าวว่าลูกตัวเองเราบ่กิน วันใหญ่มา
แล้วป้อมสิบ่ว่าก็ว่าเปลืองเยอะ กิน ให้กิน กินได้แล้วกินโลด
ยัดใส่
กินให้เต็มที่
ป้อนมันนะไม่ให้กลืนเลย
มันจาง
จางแล้วนี่หาเงินนำซีอิ๊วมาดูเจ้าบ่ซื้อ ต้องเค็มแล้วเอาน้ำขึ้นหน่อยนึง
ดีแล้วมันจาง ตื้มได้ มันเค็มเนี่ย เค็มก็ตื้มได้ ตื้มน้ำ
ตื้มน้ำตาล
ทุกคนเบิ่งเนาะ อาหารการกินของเฮาก็หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวลูกปานเอาคำสุดท้าย หมดแล้วเนาะ
เออ กินได้กิน
โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้แม่น้องปานก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องปานชาแนลได้เด้อทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปแม่เพิ่นบอกอยู่บ่เด้ง
บ๊ายบาย
เอาเด้ออีนาย
หมดจ้ะ หมดจ้ะ หมดแล้ววะ